ต้นใหญ่ๆของ
ไป อ้าว ไหวไหมครับไหวไหมครับผม ถือไหวไหมครับถือให้ได้นะครับ
ที่อยู่เฉยเลย
ถือให้ได้นะครับ เอาละดีถืออีกครับผม ไปแล้วครับ เอามาเดี๋ยวถือช่วย สิไปจมดิแบบนี้สิไปเว้าให้เขาในไอจีเนี่ยหนูแพ้คนถือของช่วยแบบนี้
วันนี้หนูก็ถือเถอะ คนเดียว
เอาพี่คุยโทรศัพท์พี่คุยงานอยู่
ทั้งสองทั้งแขน
แม่ใจดีจัง อ๋อจริงบอยไม่เคยบ่เคยขอตังค์แม่เลย จะมีแต่ยืมแต่ยืมแต่ละที
อยากออกได้ก็แล้ว
193919
ไปขอของกินที่เมื่อนั้นแล้วโอ้โหแฟน
น้องบอยแกงน้องแอน
อ๋อพี่ต้องเดินเร็วๆ
โอ้ sorry I'm ชุลิกุง
ไปเดินช้าแล้วก็ดูคนเขาถือของมันก็หนักตัว เลือดไหล
ไม่ตัวเองทำแบบนี้วันเดียวเนี่ยมันได้เครดิตมากๆเลยนะพี่กลายเป็นคนดูไม่ดีเลย
ใช่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่สะสมมา
กรุงเทพมหานครสวยไหมครับ
ออกแล้ว
ใกล้หลังคอมเลย
โอ้ยแม่ใจหนูหอมมาก หอม
มีเวลาไหม
หอมเป็น
ยังไปหอบ
อันไปกลับอันกรุงเทพแม่มือก้อนอีกอยู่นี่เนาะก้อนอีกอยู่กรุงเทพ
โอ้ย บ่ได้เอาเงินเพิ่น
อุ้ย
เอาสั่งขึ้นสิมาพอดีแต่
พอดีเลย
คือต้องถูกเวลาแท้
เออ
เออ ช่างมาแล้วนะครับผม
สรุปเขาลืมหยังเขาลืมหอยแครง ที่โต๊ะ
เอ้า สุดโต้เหรอแม่
แม่เขาตั้งแต่มานั่งนี่ดิ
ว่าแม่น
กินข้าวยัง
อันที่แกะแล้วแม่อันที่แกะแล้ว
แม่บอกว่าพี่ฟิวชอบกินฝรั่งแล้วสิ
โทรขอเก้าอี้เขาหน่อยเหมือนเดิม
ไม่สงสารน้องเลยนั่นแอนทัวร์ลงพี่จริงๆนะนี่ ผมอยากเห็นเพื่อนจมซื้อๆเขาเวลาเขาบ่นแล้วน่ารัก
แกะหอยแครงมาจากล่างอ่ะที่ใส่ถ้วยไว้อย่างดีลืม
เมื่อคืนเขาก็เป็นคนแพ็กกระเป๋า คือผมจะเป็นคนที่ไม่ถนัดเรื่องพวกนี้จริงๆ โอ้ยข่อยเฮ็ดมาจนอายุ35แล้วเก็บกระเป๋าเองให้มีคนเก็บให้ข่อยแน่
เอา มันก็ต้องเก็บคอยนอนตีหาผมขึ้นนี่
พี่นอนตีไหน
ตัวจีอาบน้ำ แล้วคือแบบต้องตื่น9 โมงหรือ10 โมงเพราะว่าเราบินเที่ยงใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ย
10 โมง
คือเอาจริงถ้าไม่กินหมูกระทะเมื่อคืนก็ไล่เรียกกันแหละ
นี่นะครับทุกคนไปด้วยกันวันที่อะไรนะ วันที่เนี่ย วันที่14ถึง18เนี่ย ผมก็จะทำหน้าที่เป็นคนถ่ายแบบนี้แหละครับ แล้วผมก็จะแหย่บ่อยๆ ให้เขาโมโหนะครับ
อ๋อ
มันเป็น เขาเรียกว่าอะไร บอสทำไมใจร้ายจัง
มันเป็นนิสัยที่ไม่ดีค่ะ
นี่ เห็นไหม ทุกคนแค่เห็นวันนี้วันเดียว เออมูเจ้าทำไมเทคะแนนไปตรงนั้นหมดเลยอ่ะ
นี่ล่ะ
มันเหมือนกับเราไม่เคยทำดีเลยใช่ไหม
เออแกจะชอบพูดคำนี้แกจะบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ทำมาเนี่ยมันไม่ดีเลยใช่ไหม
อืม
แกจะชอบพูด
เอา14ถึง18เนี่ย
ไม่ใช่หวัง บอสมีวิว
น้องแห่งตัวน้อยๆถือของหนักขักนั่น เอออีหลีนั่นเห็นบ่ทั่วลงผมเลย เอาเห็นเพิ่นยางน้ำก้นแม่แบบน่ารักเนาะเออ เอาปะปะกลับขึ้นไปไหมไปเริ่มไหม
ไปถือไหมเอา
<laughs>
ถือไหมกัน
เดี๋ยวใครจะเป็นผู้ถือ
กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ